สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Tower of Fantasy อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปหาตำแหน่งบอสทุกตัวนะครับที่มันอยู่รายชื่อเป้าหมายในการสำรวจของเรานั่นเองนะครับ นี่กดเปิดแมปขึ้นมานะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับในรายชื่อเป้าหมายตรงนี้เลยทั้ง7ตัวนะครับซึ่งเจ้าตัวแรกกับตัวที่2เนี่ยทางด้านของผู้กลืนกินกับมังกรฟอสไฟข้ามมิติเนี่ยก็คือมันจะเป็นบอสของ map นี้ทั้ง2ตัวนั่นเองนะครับผู้กลืนกินเนี่ยมันก็คือเจ้าบอสกบนั่นเองนะครับผมนี่ ตรงนี้เลยนะครับบอสกบตรงนี้ ส่วนตัวต่อมานะครับ เจ้ามังกรฟอสไฟตรงนี้เนี่ยก็คือมังกร บอสใหญ่สุดของ map นี้นะครับที่มันบินอยู่บนฟ้านะครับเอ๊ะไปไหนละ อยู่ข้างบนเกาะลอยฟ้าตรงนี้นะครับนี่นะครับเจ้ามังกรตัวนี้นั่นแหละนะครับผมก็คือเป็นบอส map ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับถ้าใครจะไปกำจัดเอาเปอร์เซ็นต์การสำรวจตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่ารอให้ชัดโลกเขาประกาศดีกว่านะครับว่าเขาไปรุมตีกัน channel ไหนเราค่อยขอตีแล้วก็ไปตีกับเขานะครับผมถ้าคนน้อยๆไม่แนะนำนะ <laughs> จะเสียเวลาตีเปล่าๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้ง2ตัวนะครับมันจะเป็นบอส map ซึ่งหาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะกำจัดยากนิดนึงนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอีก5ตัวเนี่ยมันจะเป็นมินิบอสที่สุ่มเกิดทั่วๆไปตาม map นะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถโซโล่ในการหาได้เลยนะครับผมก็ได้ใช้เวลาทั้งคืนนะครับไปติดตามชีวิตเจ้ามินิบอสพวกนี้มานะครับก็ได้พิกัดมาค่อนข้างจะชัวร์หลายตัวอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ตัวที่หาง่ายแล้วก็ชัวร์ที่สุดไปนะครับก็จะขอไล่ตั้งแต่เจ้ากวางหลงตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เพื่อนเปิด map ขึ้นมานะครับให้มา teleport นี้นะครับผม teleport จุดนี้นะครับ ซึ่งเจ้ากวางหลงเนี่ยมันจะมีจุดเดินอยู่นะครับเป็นเส้นที่มันเดินไปกลับอยู่นะครับ ก็คือมันจะเดินจากแคมป์นี้มาแคมป์นี้นะครับแบบไปกลับนะครับเส้นทางเดินของมันก็คือมันจะเดินมาตามเส้นนี้นะครับ แล้วก็เดินมาตามเส้นนี้แล้วก็เข้ามาแคมป์นี้ แล้วก็ยืนอยู่แคมป์นี้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับแล้วก็ออกจากแคมป์นี้ แล้วก็เดินวนกลับขึ้นมาตรงแคมป์นี้นะครับ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้อีกประมาณ 3-5 นาทีนะครับแล้วก็วน loop นะครับผมไปมาแบบนี้ วิธีการหาก็คือให้เราวิ่ง จากตรงนี้มาตรงนี้หรือตรงนี้มาตรงนี้นะครับไปกลับถ้ามันไม่มีใครฆ่ามันนะครับถ้ามันเกิดอยู่เนี่ยจะเจอแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราวิ่งไปกลับแล้วเนี่ยไม่เจอแสดงว่า มีคนฆ่ามันไปแล้วมันยังไม่เกิดนั่นเองนะครับผม โอเคผมก็จะไล่จากตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับขอไล่ไปตรงบนนี้ก่อนนะครับวิ่งมาทางนี้เลยนะครับตามทางนะ นี่ แล้วก็ขึ้นบันไดไปตรงนี้ครับ นี่ถ้ามันไม่เจอเลยแบบนี้นะครับแสดงว่ามัน อาจจะอยู่ตรงกลางทางตรงจุดอื่นนะครับ โอเคก็วิ่งย้อนกลับมาเลยนะครับแล้วก็ตามวนตามทางกลับไปเลยนะครับ นี่เดินไปตามทางเหลืองๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ไงเจอแล้วนะครับเห็นไหม นี่ ลักษณะการเดินของมันนะครับก็จะเดินมาถึงแยกเลี้ยวมาตรงนี้แล้วก็จะเข้ามายืนในค่ายตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองตามมันไปดูนะ นี่เห็นไหม แล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินเข้ามาอยู่ในค่ายนี้นะครับ นี่มันก็จะยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมจะอยู่ตรงนี้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเดินกลับนะครับผม ขึ้นมาตรงนี้ ที่ผมพาวิ่งเมื่อสักครู่นะครับผม ก็เจอก็กำจัดเพื่อ รับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จความคืบหน้าได้เลยนะครับผม นี่นะครับเมื่อเรากำจัดแล้วก็จะได้ achievement แล้วก็ ตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ กวางหลงตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ลูปวิ่งของเจ้ากวางหลงก็จะมีประมาณนี้นะครับเดินไปเดินมาระหว่าง2ค่ายนะครับสามารถวิ่งเจอตามทางแล้วก็กำจัดตามระหว่างทางได้เลยนะครับผม ตัวที่2ตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นนี่ล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์ก็เหมือนกับเจ้ากวางหลงนะครับซึ่งจะมีลูปวิ่ง2ค่ายเหมือนกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิด map ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่มันจะวิ่งระหว่าง2ค่ายก็คือค่ายตรงนี้ กับตรงนี้นะครับก็คือมันจะเดินตามเส้นนี้เลยนะครับผม ไปกลับแบบนี้นะครับ ก็ teleport มาตรงนี้นะครับ teleport มาถึงแล้วนะครับก็ เส้นทางเส้นนี้เลยนะครับเส้นนี้เลย นี่ให้เพื่อนๆวิ่งหาก็คือวิ่งไปกับระหว่าง2ค่ายนี้นะครับถ้ามันไม่มีเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอาจจะตายอยู่แล้วยังไม่เกิดนะครับ ก็ขอวิ่งมาดูค่ายบนก่อนแล้วกันนะครับ ในค่ายนี้ นี่ไง เจอแล้วนะครับผมเจอแล้ว ซึ่งลูปการวิ่งของมันนะครับมันจะมาอยู่ในค่ายนี้เนี่ยแป๊บหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ 3-5 นาทีแล้วมันก็จะวิ่งตามทางนี้นะครับทำทางนี้ลงมานะ นี่เส้นนี้เลยนะครับจนมาถึงแคมป์ล่างตรงนี้นะครับ นี่เดินมาตามทางแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วมันก็จะเข้ามาประตูนี้แล้วมันก็จะมาอยู่ในบริเวณค่ายนี้เลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยืนอยู่ตรงจุดไหนนะครับแต่ว่าจะอยู่ในค่ายนี้แหละนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ 3-5 นาทีแล้วมันก็จะเดินกลับไปค่ายที่เราวิ่งมาเมื่อสักครู่นะครับผมก็คือไปกลับไปกลับแบบนี้ถ้าเราเจอตรงไหนระหว่างทางหรือว่ายืนในค่ายไหนเราก็กำจัดได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปที่ตัวที่เราเจอเมื่อสักครู่แล้วก็ไปกำจัดนะครับผม อันตรงนี้นะครับผมกำลังวิ่งกลับมาที่ค่ายแรกที่เราเจอเมื่อสักครู่นะครับปรากฏว่าผมมาเจอมันกลางทางแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ตรงกลางทางระหว่างที่มันเดินไปเดินมาแบบนี้นะครับเนี่ยมันกำลังจะเดินไปค่ายนู้นที่ผมบอกนะครับก็ สามารถดักตีได้เลยนะครับผมกำจัดได้เลยนะครับ นี่นะครับกำจัดเสร็จก็จะได้ achievement แล้วก็อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราก็จะผ่านด้วยนะครับนี่ล็อกดาวน์นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวที่หาง่ายตัวต่อมานะครับก็เป็น ฟิลลี่แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับผมซึ่ง loop วิ่งของเจ้าฟิลลี่เนี่ยมันจะเป็นการวิ่งรอบเกาะเกาะนี้นะครับเรียกว่าเกาะดีไหมเป็นเนินเนินนี้นะครับก็คือมันจะวิ่งแบบนี้นะครับ ดูเมาส์ผมนะครับผมมันจะวิ่งแบบนี้ นี่วนแบบนี้แล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะลงไปตรงพื้นนะครับลืมบอกไว้มันเป็นตัวที่บินได้นะครับลงไปตรงใกล้พื้นที่สุดนะครับลอดใต้เหมือนจะเป็นสะพานดินตรงนี้นะครับลอดใต้ตรงนี้ขึ้นมาตรงท่อบริเวณนี้นะครับแล้วมันก็จะบินขึ้นมา ตรงนี้นะครับแล้วก็อ้อมแบบนี้ แบบนี้นะครับวนลูปอยู่แบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับวนลูปเรื่อยๆ แบบนี้เลยรอบเกาะตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา teleport มาตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ไปวิ่งเริ่มจากจุดไหนก็ได้ครับให้เราวิ่งย้อนศรนะย้อนศรเราอาจจะเจอมันกลางทางระหว่างที่มันวิ่ง loop ปกติของมันได้นะครับผม นี่ เมื่อ teleport มาถึงแล้วนะครับเริ่มตรงจุดไหนก็ได้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเนินดินขึ้นมานะครับ เหมือนเป็นเนินดินขึ้นมาเหมือนเป็นเกาะที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยมันจะเป็นเนินหน้าผาสูงๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากระโดดขึ้นไปหรือว่าจะวิ่งเลาะตามขอบหน้าผาก็ได้นะครับแต่ผมจะกระโดดลงมานะ แล้วก็วิ่งย้อนศรนะครับย้อนศรก็คือแบบนี้วนแบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าฟิลลี่เนี่ยมันจะวนกลับมาแบบนี้ใช่ไหมเผื่อเราไปเจอกลางทางนะครับเผื่อเราไปเจอกลางทางถ้าวนไปรอบนึงแล้วไม่เจอเนี่ยแสดงว่ามันโดนดักฆ่าไปแล้วนั่นเองนะครับก็คือมันจะบินสูงประมาณนึงนะครับก็แหงนๆดูกันไว้นะครับผม เดินมาแบบนี้นะครับแล้วก็แหงนดูไว้ มาถึงสะพานตรงนี้นะครับก็ ขึ้นมานะครับ ซึ่งเจ้าฟิลลี่เนี่ยมันจะบินข้ามท่อตรงนี้มานะบินข้ามท่อตรงนี้มาถ้ามันสวนกับเรานะครับผม เอามาถึงตรงนี้เนี่ยก็กระโดดลงไปนะครับ แล้วก็บิน นี่ถ้ามันมาเนี่ยมันจะมาตรงเส้นนี้นะครับ ก็ขี่รถหาวิ่งย้อนกลับไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ให้ร่อนขึ้นมานะครับผม เพราะว่าถ้าเจอมันเนี่ย หมามันจะบินลงเนินตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะบินเลาะขอบหน้าผาตรงนี้ไปนะครับเนี่ย มาลายนี้นะครับลายเดียวกับที่ผมวิ่งนะ เอ๊ะตรงนั้นใช่ปะนะ ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับเป็นลักษณะกำแพงเหล็กแบบนี้เนี่ย ให้เรากระโดดแบบนี้นะ เป็นลายที่เวลามันบินเนี่ยมันจะบินย้อนขึ้นมานะครับถ้าเราเจอมันเนี่ยเราจะสวนกลางทางนะครับ อย่างที่ผมบอกแต่ว่าถ้าเราไม่เจอก็นั่นแหละนะครับโดนฆ่าไปกลางทางนี่ไง เจอแล้วนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมก็ไปวน อีกรอบนึงนะครับผมมาดักหน้ามันนะครับผม ไม่โอ้โหสู้ตรงหน้าผาไม่โอเค โอเคเดี๋ยวผมขอล่อมันมาสู้บนตรงเดียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันรีเลือดนะครับผมลืมบอกไปว่าถ้า มันอยู่ไกลจากระยะที่มันเจอเราเนี่ย มากไปนะครับมันจะกลับไปรีเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกจุดที่สู้ดีๆนะครับว่าจะให้มันเห็นเราตรงไหนก็คือมันจะนับจากจุดที่มันเห็นเราหรือว่าเจอตัวเราเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็มีรัศมีจากจุดที่มันเจอเราอยู่นะครับว่าถ้ามันไกลกว่านี้เนี่ยมันจะกลับไปรีเลือดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลือกสนามดีๆนะ หาที่โล่งๆแล้วก็ใกล้ๆแบบนี้นะครับ นี่สมมติว่าผมอยากจะสู้ในลานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เล็งแล้วยิงนะครับผม ให้มันลงมาสู้กับเรานะครับ นี่นะครับ เมื่อกำจัดเสร็จแล้วเราก็จะปลดล็อกตรงนี้นะครับผม นี่ ซึ่งผมเคยฆ่าไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวที่3เจ้าฟิลลี่ตัวต่อไปที่หาง่ายเป็นลำดับต่อมาก็คือเป็นลำดับที่4ใน5ตัวนะครับ ผมยกให้เป็นตัวออโต้ตรงนี้ละกันนะครับ เพราะว่ามันมีจุดเกิดแค่ 5 ที่เกาะลอยฟ้า 5 จุดนะครับ ก็คือถ้ามันเกิดอยู่เนี่ยมันจะอยู่บนเกาะใดเกาะหนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็พาไปหาทีละเกาะเลยละกันนะครับ เจ้าเกาะลอยฟ้าที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าเกาะแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 จุดก็คือ 1 2 ตรงนี้นะครับนี่ 3 อันนี้นะครับ 4 อันนี้นะครับ แล้วก็ 5 อันนี้ครับ ก็ขอไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมขึ้นมาแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเริ่มจากจุดที่ฐานใหญ่ของเราได้ตรงนี้นะครับ ก็ teleport กลับไปนะ นี่เมื่อมาถึงแล้วก็ให้วิ่งกระโดดล่อนมาตรงเกาะนี้ได้เลยนะครับ หันมาทางนี้แบบนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นเกาะลอยฟ้าตรงนี้เลยนะครับ ก็ร่อนไปได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันก็คือจะเป็นนกบินแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่าชื่อมันนะครับ ชื่อมันก็จะมีชื่อว่าออตโต้นั่นแหละนะครับผม ซึ่งอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือถ้าเกาะที่มันมีนกบิน 3 ตัวอย่างเงี้ยไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่ามันจะมีนกประจำอยู่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ3ตัว ถ้ามันจะมีบอสเกิดในเกาะนี้เนี่ยมันจะมีนก4ตัว <laughs> ก็คือมีบอสเพิ่มมาอีกตัวนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีแน่ๆนะครับ เมื่อเกาะตรงนี้ไม่มีเนี่ยลูปไปเกาะต่อไปก็คือเกาะตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ร่อนจากตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามคลิปนี้ได้เลยละกันนะครับผม นี่นะครับผมก็คือให้เราร่อนจากเกาะนี้มาเข้าฝั่งนะครับผมแล้วก็วิ่งเลาะขอบมาเรื่อยๆนะครับผม จนมาเจอจานดาวเทียมตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีจุด teleport ตรงนี้อยู่จุดหนึ่งนะครับ ให้เราเดินเข้าไปชนได้เลยนะครับ นี่มันก็จะ teleport จากจานดาวเทียมเนี่ยขึ้นมาบนเกาะนี้นะครับ ก็วิ่งหาสำรวจหาบอสนะครับ ตัวต่อไปได้เลยนะครับ มีกี่ตัวเอ่ย1 2 3 อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามี3ตัวก็คือ น่าจะเป็นมอนปกตินะครับ ที่มัน summon อยู่บนเกาะนี้อยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม3ตัวชื่อไม่ใช่นะครับผม ทีนี้ถ้าเราไม่เจอเนี่ย เราเกาะต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือข้างๆนี่เกาะนี้นะครับผมนี่ ก็ให้เพื่อนๆกระโดดลงจากตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ร่อนมา นี่เราจะไปเกาะนี้ใช่ไหมวิธีการขึ้นนะครับ ก็หา teleport เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง teleport ขึ้นเกาะนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยในซอกตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ร่อนลงมาไป ชนเจ้าตัว teleport ในซอกนั้นได้เลยนะครับ นี่ครับเมื่อชนเสร็จเราก็จะ teleport ขึ้นมาบนเกาะได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือดูง่ายๆเลยครับไม่มีนกครับไม่มีนกบินอยู่สักตัวแสดงว่าไม่เกิดบนเกาะนี้นะครับ ก็ให้เราวิ่งเลาะขอบนะครับ นี่ จนมันจะเจอเกาะล่างแล้วก็มีดอกไม้อยู่แบบนี้นะครับให้เราเดินเข้าไปชนเจ้า teleport ตรงนี้ เพื่อ teleport มาตรงเสาของป้อมกลางตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ มันจะ teleport เราจากเกาะตรงนี้เนี่ยมาเสาป้อมกลางตรงนี้เลยนะครับจากเกาะนั้นนะอันนี้ก็คือจะเป็น loop วิ่งหาบอสเลยนะครับผม นี่ วิ่งมาตามผมแบบนี้นะครับกระโดดลงมาทางนี้ นี่ ก็จะเป็นเกาะต่อไปนะครับที่เราจะมาหาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด5เกาะใช่ไหมผม พาไปหามาแล้ว1 2 3ตรงนี้เกาะที่4แล้วเกาะสุดท้ายเกาะที่5ตรงนี้นะครับ ก็ร่อนจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับเกาะที่4ดูจำนวนนกเหมือนเดิมก็ได้ครับผม1 2 3 4นี่เห็นไหม ตรงนี้มีนกบินอยู่4ตัวครับผิดปกติเพราะปกติแต่ละเกาะมันจะมีอยู่3ตัวนะครับถ้ามีนกบินนะ เพราะฉะนั้นมันจะมี mini boss อยู่แน่นอนครับซึ่งเราเห็นแล้วนี่ไงเลเวล70ขีดเหลืองๆนะครับ เมื่อเราเจอแล้วเนี่ยก็ยิงล่อมากำจัดได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นบอสออโต้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราไม่เจอในเกาะนี้เนี่ยก็เหลือเกาะสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมก็จะวิ่งต่อเลยแล้วกันนะครับผมให้เพื่อนๆรู้ loop วิ่งเนาะ loop วิ่ง ให้เรามองลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับสังเกตเสากลางที่เรากระโดดลงมาเมื่อสักครู่นะครับก็หย่อนตัวลงไปตรงนี้เลยนะครับ นี่พอถึงพื้นก็วิ่งมาตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่ซึ่งเจ้าเกาะถัดไปที่เราจะวิ่งมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะขึ้นไป วิธีการก็คือวิ่งมาจนถึงตรงนี้ครับดอกไม้แล้วก็มี จุด teleport ตรงนี้นะครับให้เราชนจุดนี้ขึ้นไปนะครับ ที่ต้องเตรียมตัวอีกอย่างก็คือขึ้นไปแล้วก็เตรียมกางปีกทันทีนะครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นให้เรายืนนะครับจุดนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับดีดตัวเราขึ้นไปบนอากาศเฉยๆนะครับให้เรากางปีกแล้วก็ร่อนไปตรงเกาะนี้อีกทีนะครับก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ชนกางปีกแบบนี้นะครับแล้วก็หันมาทางเกาะแบบนี้นะ นี่แล้วก็ดีดตัวหรือว่ากดกระโดดนั่นแหละนะครับผม แดดกางปีกดีดตัว แดดโดดกางปีก นี่ แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็จะมาถึงเกาะสุดท้ายเกาะที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าบอส ออโต้หรือว่าเจ้านกเนี่ย mini boss เนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับผมเกาะใดเกาะหนึ่งทั้ง 5 เกาะนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไปเกาะไหนไม่เจอนะครับ ก็วนหานะครับ มันต้องมีแน่ๆสักเกาะหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่มีก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันโดนคนอื่นฆ่าไปแล้วมันยังไม่เกิดอยู่นั่นเองนะครับผมทีนี้ก็ตัวถัดไปที่ผมบอกนะครับผม นี่เจ้า Big Rat นะครับ อันนี้ก็เท่าที่ข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาเนี่ยมันจะอยู่ตามแคมป์ต่างๆทั้งหมด 5 แคมป์นะครับที่ผมเจอก็คือจะมี ข้างล่างตรงนี้เลยครับ 1 2 ตรงฐานเหมืองตรงนี้ 3 แคมป์ตรงนี้นะครับผม 4 แคมป์ตรงนี้นะครับแล้วก็ 5 แคมป์ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวผมก็จะไล่ตั้งแต่ แคมป์นี้นะครับผมไล่มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็วิ่งมาตรงแคมป์นี้ได้เลยนะครับ วิธีการหาเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือมันเป็นลักษณะเหมือนด้วงกว่าง เจ้าด้วงกว่างนั่นแหละนะครับผม วิ่งเฉียวๆดูก็ได้ครับถ้าไม่เห็น monster ที่ลักษณะเป็นด้วงกว่างเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีนะครับในแคมป์นี้ เนี่ยเราก็วิ่งออกได้เลยนะครับผมแบบนี้นะ แล้วก็ไปจุดต่อไปก็คือแคมป์นี้นะครับ เจ้าแคมป์นั้นเนี่ยก็คือตรงนี้เลยเสาแดงๆสูงๆตรงนี้นะครับผมก็เพื่อนๆวิ่งมาจากทางนี้เนี่ยก็โดดร่อนได้เลยนะครับ นี่วิ่งหารอบๆเสาดูนะครับผม ถ้ามันเกิดเนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอก็คือบางทีมันก็จะมาซุกอยู่แถวๆนี้ก็มีนะครับเดินอยู่แถวๆนี้เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับ หรือบางทีมันก็อาจจะอยู่บนบันไดตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเดินไปเดินมาในแคมป์นี้นั่นแหละนะครับก็เดินหาให้ทั่วนะครับ นี่ถ้าไม่เจออย่างนี้เนี่ยแสดงว่าแคมป์นี้มันไม่ได้เกิดตรงนี้นะครับผม ทีนี้ก็มาแคมป์ต่อมานะครับก็คือมีตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม ก็ขึ้นไปจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่แล้วก็วิ่งหาในแคมป์นี้ได้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็น loop เดียวกับเจ้าบอสตัวที่2ที่ผมแนะนำไปตอนต้นคลิปนะครับผม นี่ วิ่งมาดูข้างบนด้วยนะครับบางทีมันก็จะเดินเล่นอยู่ตรงลานตรงนี้ก็มีนะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าแคมป์นี้ไม่มีนะครับผม ก็ไม่เกิดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วิ่งขึ้นมาดูแคมป์ข้างบนนะครับ เหมือนเจ้า ล็อกดาวน์ตัวที่2เลยนะครับ นี่มาถึงเจ้าล็อกดาวน์เกิดแล้วอีกรอบนึงนะครับ จากที่ผมเริ่มทำคลิปตั้งแต่ตอนแรกเนาะ <laughs> มีแค่นี้เลยนะครับ แคมป์นี้มีแค่นี้เลยนะครับ ก็คือบริเวณที่มอนมันยืนอยู่แถวๆนี้เนาะ โอเค เมื่อไม่มีแล้วเนี่ย แคมป์ต่อมานะครับ ก็คือแคมป์นี้นะครับ เราก็วิ่ง มาตรงสุดทางเดินตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็กระโดดร่อนจากฝั่งนี้ไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาถึงแคมป์ที่5นะครับ จุดที่5ที่พบเจอนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 1 2 3 4 นะครับผม หลังจากนั้นเราก็วิ่งมาสุดทางเดิน แล้วก็ร่อนข้ามมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาแคมป์นี้มาตรวจดูนะครับ ถ้าไม่เจอเนี่ย แสดงว่าอาจจะมีคนฆ่าไปนะครับ 1 ใน 5 แคมป์นี้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ย้าย channel หา หรือไม่งั้นก็รอเวลาให้มันเกิดก็ได้นะครับ แล้วก็ไปวนหาทั้ง5ดูอีกรอบนึงนะครับผม นี่ ก็จะเจอมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เดินไปเดินมาในแคมป์แบบนี้เลยนะครับ ก็กำจัดได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ก็จะได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ผมเป็นตัวสุดท้ายนะครับ นี่นะ ผมก็จะพาหาแล้วก็สำรวจจุดเกิดทุกตัวครบทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะครับ อีก 2 ตัวที่ผมไม่ได้ตีเนี่ย ก็คือมันเป็นกบกับมังกรนั่นแหละนะครับ ในแผนที่เนาะ ก็สามารถหาในช่องโลกได้ ถ้ามีตรงไหนตีเนี่ย เราก็ไปแจมๆนะครับ ก็จะได้ความสำเร็จครบทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผม นำมาฝากกันประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับจุดเกิดของบอสทุกตัวนะครับ เป็นมินิบอสที่เราจะต้องเก็บเพื่อเอาความสำเร็จ 100% นะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปละกันนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรติดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ